สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราเอาดอย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับอ่า อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้านะ กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้เราก็อยู่กับ MEXC Exchange นะ ก็เป็น Exchange หรือเว็บเทรดคริปโตเนี่ยที่อ่า leverage สูงที่สุดในโลกตอนนี้นะ ถ้าอ่าเรียกว่า leverage ของคริปโตคือสูงมากอ่ะแต่ forex อาจจะถ้าใครในเทรด forex อาจจะมีพันเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะ สองสามพันก็ว่ากันไปนะ แต่ในคริปโตเนี่ยสูงมากนะ อ่า บี ที ซี นี่ ห้าร้อย เอ็กซ์ Ethereum ห้าร้อย เอ็กซ์ นะ ตามรูปเลยนะ นี่นะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเข้าไปดูในแอปละกัน อ่ะอ่าไปดูคร่าวๆของ MEXC Exchange นะ อ่าถ้าไปดูข้อมูลคร่าวๆของ MEXC Exchange เนี่ยก็ปริมาณซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เนี่ยโอ้โหมหาศาลมาก หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะอ่ามหาศาลนะ ก็แบ่งเป็นพวก spot spot ก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะ ตราสารอนุพันธ์นะก็พวกฟิวเจอร์เนี่ยค่อนข้างรุนแรงคนมาเทรดอ่า MEXC Exchange เนี่ยค่อนข้างเยอะนะย้อนกลับไปสักหน่อยนะ MEXC Exchange นี่นะ ถ้าพิมพ์คอมมาแก็บถ้าไปดูลำดับกระดานเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ลำดับกระดานเทรดของเขาเนี่ย Exchange เนี่ยน่าจะอยู่ที่ถ้าเป็น spot ของ MEXC เนี่ยอยู่ที่เจ็ดนะเจ็ดอ่า spot อยู่ที่เจ็ดถ้าเป็นตราสารเนี่ยนะอยู่ที่เอ่อเนี่ยนะตราสารอยู่ที่สิบเอ็ดเนาะนะยังมีตัวหลักๆ Binance Bybit โอ เค เอ็กซ์ ที่แซงหน้ายังเป็นแบบเดทเนี่ยไม่รวมศูนย์ก็จะอยู่อันดับโอ้น่าจะยังไม่ติดนะอ่ะก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับอ่า MEXC Exchange Exchange ที่ Leverage สูงที่สุดในโลกนะอ่ะก็ไปดูกันสักเล็กน้อยอ่าอันนี้ก็หน้าตา MEXC Exchange อันนี้ก็หลักๆนั้นเหรียญที่เทรดสูงที่สุดในโลกตอนนี้ก็นะคนนิยมเทรดก็เป็น Bitcoin Ethereum เนี่ย ห้าร้อย เอ็กซ์ นะบางเว็บไซต์เนี่ยอ่าตัวคูณหลักๆก็จะสูงบาง Exchange ก็สูงสูงถึง ร้อย ร้อยยี่สิบห้า อย่าง Binance เนี่ย ร้อยยี่สิบห้า สูงมากนะ แต่ที่นี่ให้ถึง ห้าร้อย ความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นด้วยนะ แต่ไม่ใช่เหรียญ Bitcoin Ethereum อย่างเดียวที่สูงนะ ก็จะมีหลายตัว Solana เนี่ย สามร้อย สามร้อย เอ็กซ์ นะ เอ็กซ์ อาร์ พี สามร้อย เอ็กซ์ อ่า Dogecoin สามร้อย เอ็กซ์ คือสูงมากอ่ะ อย่างเหรียญเราพิมพ์หมูเด้งแล้วกันนะ หมูเด้ง หมูเด้งนี่อันดับ อ่ะหมูเด้งนะ เอาไปดูหมูเด้งกันนะ หมูเด้งนี่หมูเด้งยังสองร้อยบาง Exchange ก็หมูเด้งให้ประมาณห้าสิบอย่าง Binance ให้เจ็ดสิบห้า อ่า MEXC Exchange นี่ให้ถึงสองร้อยค่อนข้างเยอะนะอ่าก็ถือว่าเป็นนะอีกหนึ่ง Exchange ก็แต่ต้องระมัดระวังความเสี่ยงด้วย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปก็จะมีลิงก์สมัครนะ อ่า Binance นะเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance ไทยแล้วก็ MEXC Exchange อะไรอย่างเงี้ยก็สมัครกันได้นะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย